สวัสดีครับ พบกับ KZ TV นะครับ วันนี้จะมาสอน กระโดดจากที่สูงแบบไม่ตายครับ เลือดลดนิดนึงครับ บางทีก็ไม่ลดเลยครับ สอนกันเลยนะครับ เหมือนเราไปเล่นเกมพวกอะไรครับ กระโดดนะครับ มา เอา แล้วกูจะกดอันนี้ทำไมวะ มา กดให้มันเป็นหน้านี้ก่อนครับ นี่ครับ เราตกแค่นี้ก็ตายแล้วครับ เลือดลดหมดเลยนะ เดี๋ยวผมสอนเลยนะครับ เราจะกระโดดลงเลย หนึ่ง สอง ไป แล้วเราก็กดออกแบบนี้ครับ นี่คือสูตรผมนะครับ ต้องกดเร็วๆนะครับ แล้วเราก็เข้าเซิร์ฟเดิมนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ลดครึ่งหลอดครับ แล้วใครมาทุบออกวะเนี่ย น้องกูแน่ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์มานะครับ ใครชอบมากๆ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ บ๊ายบายครับ ตึ๊ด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  มันเข้ามาป่วนอีกแล้ว มึงตายซะ ไป ไป เอื้อ เอื้อ มึงมา มึงมา เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ ผมไม่ถนัด ไม่ถนัด ตายซะ เอื้อ บายครับ